อีกคนหนึ่งครับวันนี้มาแก่บ้านเลยนะครับมาชุมชนบ้านส้มตรีดอก มาแก่แก่ป่าไส้ทุ่งนี้นะครับถึงกับมาใกล้เคียงก็คือชุมชนนะครับโคกทอนรวมใจครับโยแขบ้านมีปัญหาอะไรนะครับสามารถไปห้าได้เลยไปบอกไปกล่าวว่าเราอยากพัฒนาทุกอันปัญหามันยังมีเลยบอกคนนี้แขแขบ้านครับชาวบ้านชุมชน ซ่อมตรีดออกนะครับชาวบ้านชุมชนป่าไส้ชาวบ้านนะครับชุมชนโคกทอนรวมใจครับมาแก่ตรงนี้แล้วต้องไม่เหล็กสิบอกกับ ปริญญาตรีการประถมศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับ เป็นคณะกรรมการสมาคมเครือข่ายพัฒนาชีวิตครูภาคใต้ เป็นอดีตกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพัทลุงจำกัด เป็นอดีตครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านอ่างทองนะครับและกโยชุมชนนี้กันนะครับ นางอุราติแก้วหรือคูราไม้เหล็กสีบอกกับผม
ความรู้ดีทันยุคสมัยคนโปร่งใสด้านพัฒนา แล้วสิ่งที่ระวัง นั้นจะต้องตามมาความเจริญรุ่งเรืองงามตากาเบอร์สามเป็นนายกของเราสจป้อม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  ทีมพลังเมืองลุงคนรุ่นใหม่ชัดเจนเด่นชัด วิสิทธิ์การจโนภาสสจป้อมเราต้องเลือกเอา เปลี่ยนแปลงใหม่สักทีเพื่อเทศบาลที่ดีกว่าเก่า เลือกนายกของเราสจป้อมเบอร์สามสจป้อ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 ม พี่น้องเขตหนึ่งสองสามเลือกทีมพลังเมืองลุงบริหารจัดการปรับปรุงสร้างเมืองลุงเราให้สวยงามยี่สิบแปดมีนากาสิบสามถึงสิบแปดทุกน้ำเลือกนายกวิสิทธิ์เบอร์สามทีมพลังเมืองลุงของเราสจป้อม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  ทีมพลังเมืองลุงคนรุ่นใหม่ชัดเจนเด่นชัด วิสิตการจโนภาสสจป้อมเราต้องเลือกเอา เปลี่ยนแปลงใหม่สักทีเพื่อเทศบาลที่ดีกว่าเก่า เลือกนายกของเราสจป้อมเบอร์สาม
สวัสดีค่ะ พี่น้อง ชุมชนบ้านส้มตรีดออก บ้านป่าไซ บ้านโคกทอนรวมใจ และกับพี่น้อง ที่เดินทางมาจากชุมชนต่างๆเพื่อมาให้กำลังใจกับทีมพลังเมืองลุง ที่เคารพรักทุกฐานค่ะ ก่อนอื่นนะคะดิฉันต้องขอขอบพระคุณ ประธานชุมชนบ้านส้มตรีดออกคุณชัชนาวินวงชู ข้อขอบพระคุณคุณสิริชัยบุญเพือกเจ้าของโรงเรียนเรวดีปฐมศึกษาสมตรีด ที่ให้ที่กรุณาให้ความอนุเคราะห์ อำนวยความสะดวก ให้ทีมพลังเมืองลุง ได้จัดเวทีปราศัยในวันนี้ และข้อขอบคุณนะคะพี่น้องที่รับชมทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ค่ะ ดิฉันนะคะ นางอุราติแก้วหรือครูอุรา ผู้สมัครสทเขตสาม หมายเลขสิบหก ทีมพลังเมืองลุง พื้นเพเดิมนะคะของดิฉัน ดิฉันมาจากที่ราบสูง จากจังหวัดขอนแก่น รับราชการครู นะคะ แล้วก็ย้ายติดตามคุณสามีมาอยู่ที่บ้านส้มตรีดวันนี้ก็มาให้กำลังใจด้วยค่ะอยู่ตรงไหนคะคุณจิตติแก้วค่ะ <laughs> นะคะยายติดตามมาอยู่ที่บ้านส้มตรีดนี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันก็เป็นระยะเวลาสามสิบห้าปีแล้ว ถึงแม้ว่า ดิฉันไม่ได้เป็นคนบ้านส้มตรีดโดยกำเนิด แต่ทุกฐานก็เปรียบเสมือนกับญาติพี่น้อง เพราะว่าไม่ว่าจะอยู่บ้านส้มตรีดตกส้มตรีดออก บ้านป่าไซ บ้านโคกทอนรวมใจ ยาวตลอดไปจนถึง ลั่งวัดถารำบ้านนาชด นะคะบอกได้เลยว่า พี่น้องของสามีดิฉันเองนี่มีหมากเลือกเกินนะคะตลอดนู่นเลยค่ะ ตลอดระยะเวลาสามสิบห้าปีที่มาอยู่บ้านส้มตรีดนี้ ดิฉันคงจะไม่ค่อย มีเวลาไปพบปะกับพี่น้องตะเท่าที่ควรเพราะว่ามาอยู่เช้าตื่นขึ้นมาก็ต้องไปโรงเรียนนะคะ กลับจากโรงเรียนมาถึงบ้านก็มืดค่ำพอดี แต่ตอนนี้นะคะ ดิฉันพร้อมแล้วค่ะ พร้อมทั้งกำลังกาย กำลังใจ กำลังสติปัญญา พร้อมที่จะรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองพัทลุงทุกเขตทุกฐานค่ะ จึงได้ตัดสินใจ ลงสมัครซ่อทอ รวมกับทีมพลังเมืองลุง ภายใต้การนำของดอกเตอร์วิสิตกาญจโนภาสหรือซ่อจอปอมของเราค่ะ ตัดสินใจก็เพราะว่ามีความศรัทธาและเชื่อมั่นในนโยบายของทีม มีความศรัทธาเชื่อมั่น ในทีมผู้บริหารซึ่งมีความสามารถทุกฐานเลยค่ะ และที่สำคัญมีความศรัทธาเชื่อมั่นในหัวหน้าทีมพลังเมืองลุงคือดอกเตอร์วิสิตกาญจโนภาสค่ะ พี่น้องที่รักทุกท่านคะ จากการที่ดิฉันพร้อมด้วยซ่อทอ พร้อมด้วยผู้สมัครซ่อทอเขตสาม พร้อมทีมผู้บริหาร พร้อมหัวหน้าทีมคือดอกเตอร์วิสิตกาญจโนภาส เรา นะคะตั้งแต่วันที่เราสมัครมา ก็ได้ลงพื้นที่ในเขตที่สามซึ่งมีทั้งหมดสิบสามชุมชนเราเดินกันค่ะพี่น้องเดินกันทุกตารางนิ้ว เดินไปพบปะพี่น้องเกือบทุกหลังคาบ้านเรือนเลยค่ะ และจากการเดินเนี่ย เราก็ได้พบกับปัญหาไล่สิ่งไล่อย่างนะคะแต่ดิฉันจะยกตัวอย่างสักหนึ่งปัญหาซึ่งทุกชุมชนนี้ก็จะมีเหมือนกัน ก็คือปัญหาเกี่ยวกับ ปัญหาของสุนัขจรจัดนะคะ ซึ่งปัญหานี้นะคะก็ได้สอดคล้องและก็รองรับ นะคะ ของนโยบายของทีมพลังเมืองลุงในข้อที่ห้านะคะ ด้านการพัฒนาสิ่งแวดล้อม และการ จัดการทรัพยากรธรรมชาติก็คือการสร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตร กับสิ่งแวดล้อม พี่น้องที่รักคะ หากว่าดิฉันได้รับเลือกตั้งเป็นซ่อทอ ดิฉันจะผลักดันปัญหาที่พี่น้อง ได้รับความเดือดร้อนต่อทีมผู้บริหารเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไปค่ะ พี่น้องคะพี่น้องรักสจ.ป้อมไหมคะ ดังๆอีกค่ะ อยากให้สจ.ป้อมเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพัทลุงไหมคะ เสียงดังๆอีกค่ะ ข้อสัญลักษณ์ ของทีมพลังเมืองลุงอีกค่ะ นะคะอันนี้คือสัญลักษณ์ของทีมพลังเมืองลุง นะ I love you และในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ รักสจ.ป้อม นะคะอยากให้สจ.ป้อมเป็นนายกเทศมนตรีวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้เดินเข้าคู่ห้ากาเบอร์ไหนคะ เบอร์ไหนคะ เบอร์สามนะคะดรวิสิตการจโนภาสหรือสจ.ป้อม กาซ่อท่อทีมพลังเมืองลุงเบอร์ไหนบ้างคะ ยกทีมไหมคะ อย่าลืมนะคะกาทีมพลังเมืองลุงยกทีมค่ะขอบคุณมากค่ะ
เลือกสจป้อมเป็นนายกเทศมนตรีนะครับพี่น้อง